นะ
โอ้ย
โอ้โหเฮียโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยนี่นี่สุกถึงกระดูกเลยนะเนี่ย
เนื้อมันเป็นริ้วๆเลยนะ
ว่าไง
อืมฉ่ำมากเนื้อมันลื่นๆเลยนะวันนี้ฝีมือใคร
น่าจะเป็นฝีมือพี่
งั้นต้องอร่อยที่สุดแล้วล่ะเพราะมันหายากนานๆจะตกได้ที
จากเหตุการณ์เมื่อวานนะครับที่ไปช่วยตกปลากระพงมาได้สายปีศาจครับ แปดโลใช่ไหมตัวนี้แต่พอเวลาพวกนี้เวลาเราแช่มันจะหดหน่อยนะครับเอาละครับเดี๋ยววันนี้มาเผาเกลือครับ
เอาละครับก่อนที่ปลาจะมาเราจะมาทำน้ำจิ้มกับเชฟผักชีนะครับใส่ไปหนึ่งต้นเรากะกะเอาใส่เข้าไป โรยคนเข้าไป
เหี้ยหลังคารั่ว
เอา
โห รอดไหมเนี่ย หวายได้แดกปลามดูดิ
นี่ตัวนี้ของพี่ออยแน่เลยที่ตกมารู้รู้ไหมทำไมผมรู้พี่
ทำไม
เพราะมันตัวเล็ก
เอาแล้วทำไมเอาเกลือนี่มาครับเชฟ
อ้าวหยิบมาผิดครับ
ไม่เคยกินกันเขาบอกว่าเรียกว่าดอกเกลือคือสดๆจากนาเกลือเลยเมื่อวานเวลาเราเอาเกลือพอกปลาเงี้ยเราไม่ได้จะเอารสชาติเกลือหรอก แต่เอาให้มันคงความฉ่ำไว้
จริงมันคือต้องสวมเกล็ดขึ้นมา
จะเข้าไปตัวร่องเกลืออย่างดีเลย ดีกว่าเกลือหิอะไร
ที่มาลัยครับ
คนไปเผาปลานะครับ เรายังเหลืออีกหนึ่งตัวเต็มๆนะครับใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเป็น เชฟชาวอเมริกันที่ทำสเต็ก
เธอลามเทิมเธอ
โอ้ my god
เอาละครับคุณผู้ชมครับเชฟออยซามูนี่มันรังสรรค์เมนูเด็ดๆให้เราได้รับประทานกันตลอดนะ โอ้โหเฮียโอ้โห เกินไปไหมครับเกินปุยมุยโอ้โหดูเนื้อครับเฮ้ยนี่นี่สุกถึงกระดูกเลยนะเนี่ยคือสุกดีเพราะถ้าเกิดว่ามันดิบเนี่ยพอเราเลาะไปที่กระดูกมันเนี่ยมันติดกระดูกมันติดกระดูกแล้วโอ้โหเฮ้ย
ใช้ได้ไหมครับ
ยิ่งกว่าที่ร้านครับยิ่งกว่าที่ร้าน
ใช้ได้ครับขอขอถึงที่สุดนะครับใช้ได้ไหมครับชิมน้ำจิ้มผ่านไหมครับ
น้ำจิ้มฝีมือคุณด้วยเหรอครับ
ครับ
โอ้ my god
เชฟออยซามูมันเปิดร้านดีกว่าไป อุ้ย แบบนี้นะครับที่เขาเรียกว่าสมบูรณ์แบบครับ ไม่มีที่ติกระพงที่เป็นปลาที่แปลกคือยิ่งปลาใหญ่ราคายิ่งแพง อืม ครับ
ใส่มาซาร่าปะเนี่ย
ใส่ปลาแดก
ส้มตำส้มเช้งไว้เฮ้ยสักคำ อืม พอเผาส้มตำแม่งเข้ากันสุดยอดมาซุปล้อย
โอ สวัสดีค่ะ มาช้าไปสิบนาทีเหลือเท่านี้เหรอ
ไป
โอ้โหสุดยอดอร่อยไหม
สุดยอด
วันนี้ฝีมือใคร
น่าจะเป็นฝีมือพี่
โอ้ งั้นต้องอร่อยที่สุดแล้วล่ะเพราะมันหายากนานๆจะตกได้ที โอ้ เฮ้อสุดยอดส้มตำนะ เนื้อมันเป็นริ้วๆเลยนะ
ยอดนะ ว่าไง
อืมฉ่ำมากเนื้อมันลื่นๆเลยนะปึ๊ดๆเลยอ่ะ
นี่คือสเต็กปลาของผมเป็นสเต็กปลาอุ้ยพี่พลอยสวัสดีครับ
อ๋อ
วันนี้ค่ะ
เฮ้ย
ระเยปรเนียปุเนเสเรเตรยระอปรเกียมปเตรีย
เราว่า
ลอง
ของคุณของคุณคืออะไรผมไม่มีเงินเยอะผมพอ
ลอง อ๋อ ของผมก็ซื้อเข้ามาแล้วก็จะทำให้ครับผมคือจริงๆสูตรเนี้ยมันจะเป็นสูตรเฉพาะมากๆซอสจากขั้วโลกใต้ผสมกับขั้วโลกเหนือ
ลองแดกดูครับว่าอร่อยไหมครับลองดูครับลองครับ
ไม่ค่อยกล้ากินเท่าไหร่ชิมนิดนิดชิมนิดนิด
แปลกๆว่ะ
อร่อยมากประเด็นคือเจอของโหดไปแล้วไงเชฟออยครับ
ปรุงรสชาติด้วยอะไรมันหวานๆแปลกๆน้ำผึ้งเหรอ
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งครับอันนี้คือ
อ๋อไม่น่าล่ะ
ที่ผมเพิ่งไปปีนเอามาเลย
ปีนเอาน้ำผึ้ง
ปีนเอามะม่วงอะไรอะไร
กะหรี่
จานต่อไป
ปลามันอาจจะไม่เหมาะกับน้ำผึ้งนะผมว่ามันตุ่นๆมันมีคาวปลาผสมกับหวานน้ำผึ้งมันรสชาติมันแปลกๆอ่ะ
เมนูต่อไปครับเมนูต่อไปเลย
ครับนี่ต้องติดเนื้อปั๊บนะครับกินคำหนึ่งมะนาวตามครับต้องตามเลยนะครับพี่
ปิดๆนะครับ
กินก่อนครับต้องกินก่อนต้องจนเริ่มเนื้อตามเลยครับตามตามเลยครับ
เอาจริงๆนะมันสู้แบบแบบฉบับไทยไม่ได้
ตอนนี้ไป
กินไม่ได้เลย
เนี่ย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 
อันนี้อันนี้ลองดูนี่อันนี้คือเราใส่ฟอยล์แล้วโยนเข้ากองไฟเลย
โอ้
แบบโอ้ยความฉ่ำนี่คือแบบ
เอาครับ
ไปอ่ะ
ปลาเผาไฟของเราอันนี้ฉ่ำนะคือใครที่แบบง่ายสุดเลยไม่ต้องอยากคิดเยอะว่าต้องคุมระดับไฟขนาดไหนเนี่ยพอฟอยล์แล้วพอฟอยล์เนี่ยดูเนี่ยน้ำความจูซี่ทุกอย่างเขาเนี่ยคือมันจะไม่ออกไปไหน ไม่มีคำว่าแห้ง
กินได้ที่อร่อย
อืม แต่ว่าสู้อันนี้ไม่ได้อันนี้คือนานไปนึงแห้งหน่อยอ่ะแดกครับทุกคนแดกครับ
เอาเสีย โอ้โห
อร่อยมาก คุณตัวแรกทำไมทำไม